โหวันนี้ของเล่นเต็มไปหมดเลยดูสิครับมีอะไรมาเล่นกันบ้างเนี่ยโอ้โห นี่ข้างบนนี่เลยก็คือเจ้าไดโนเสาร์นะครับ ฉายแสงด้วย เป็นรูปไดโนเสาร์เหมือนกัน
ตกนะ
นี่ก็คือเจ้าซีเอ้ยเจ้า horse เจ้าม้า เฮ้ยเรามาเล่นไดโนเสาร์ที่อยู่ในกล่องนี่ดีกว่า นี่เป็นเจ้าทีเล็กนะครับ แต่จะมี3สีนะครับแต่วันนี้เราได้สีเขียวมานะครับ เฮ้ยเหมือนพ่อแม่ลูกเลย เห็นไหม เหมือนพ่อกับลูก อันนี้ป๊าป๊าอันนี้ชีต้า แต่ชีต้าจะวิ่งช้าๆหน่อยแต่อ่อนๆหน่อย นี่อันนี้ก็ buffalo กอริลลา สู้กันคอง เรียกว่าคอง จระเข้ เฮ้ยสไปโนซอรัส
เอามาสู้กันสิ
ก็มา อุ้ย
อุ้ย
ล้มไปเลย ซีบรา โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย